ที่พ่อเคยเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนไม่รู้ว่าบุญคืออะไร เห็นคนเขาใส่บาตร ก็คิดว่าพรุ่งนี้เราจะทำบุญคือใส่บาตร ที่ถูกต้องที่สุดนั้นอย่างไรคะพ่อ
บุญคือสภาพจิต ที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นะคือคือไม่มีความอยากได้ในทางที่ผิด แล้วก็ไม่โกรธ ไม่หลงคำว่าไม่หลงเนี่ยหมายความว่า ก็มีสติสิ พิจารณารูปนามถ้าตกไปจากการพิจารณารูปนามหรือใช้คำเป็นทางการว่าเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ก็หลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นสภาพจิตที่ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ย ก็เป็นบุญทีนี้ เราก็เมื่อก่อนเราไม่ค่อยเข้าใจไง เราเห็นคนเขาใส่บาตร เราก็คิดว่าเออ เอ้พรุ่งนี้เรา เราอยากอยากใส่บาตรมั่งใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าเราไม่เข้าใจอะถ้าเราเข้าใจปั๊บเนี่ยนะ สภาพอยากเป็นอกุศลใช่ไหม แล้วก็พิจารณาลงไปสิ อยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา ใช่ไหมเกิดดับนี่ไง เนี่ยเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต มีปัญญาเกิดร่วมด้วย และเป็น วิวัตตคามีกุศล กุศลสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือออกจากวัฏฏะอันเป็นทุกข์ ไปทีละน้อยละน้อย ข้อปฏิบัติเรียกวิวัตต คามินีปฏิปทา เพราะฉะนั้นบุญเนี่ย มีถึงสิบอย่างเขาเรียกบุญกิริยาวัตถุสิบ เราจะหาอ่านได้ใน นวโกวาท ชาวพุทธจะต้องมีหนังสือเล่มนี้นะ นวโกวาทของพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรสเนี่ยนะ คือบุญเนี่ยมีสิบอย่างก็คือทานศีลภาวนา ภาวนาไม่ใช่คำว่าท่องนะ ภาวนาหมายถึงว่าฝึกอบรมจิตให้เป็นกุศล มี สมถะภาวนา แล้วก็วิปัสสนาภาวนา สมถะไม่ใช่สมาธิ ถ้าจิตสงบจากอกุศล เรียกว่าสมถะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ทานศีลภาวนา อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ข้อห้า ขนขวายในกิจที่ชอบ หกให้ส่วนบุญเจ็ด อนุโมทนาส่วนบุญคือยินดีด้วย ในส่วนบุญของผู้อื่นที่เขาอาจจะแบ่ง ส่วนกุศลให้เรา แล้วก็แปดฟังธรรมเก้า แสดงธรรม สิบ ทำความเห็นให้ตรง อย่างเราสนทนาธรรมกันอยู่เนี่ยนะ หรือคุยธรรมะกะเสธ.รบเนี่ย ทำความเห็นให้ตรงใช่ไหม ตรงที่สุด คือตรงต่อลักษณะ สภาวธรรมที่กำลังปรากฏ เช่นขณะนี้ เสียงได้ยิน มีชัดพิจารณาลงไป เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เห็นก็มีพิจารณา เห็น ไม่ใช่ตัวตนใช่ไหมไม่ใช่เรา เกิดดับเนี่ยเพราะฉะนั้น เราพิจารณาได้ตลอดถ้าเราถ้าเราเข้าใจ ว่าบุญคืออะไรเนี่ยเราพิจารณาทันที ประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ในเพนปิณฑสูตร กุศลทำทันทีเดี๋ยวนี้ และเป็นกุศลสูงสุดในพระพุทธศาสนาด้วยตะคือพิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏขณะนี้ทันที